คุณผู้ชมคะช่วง #CookingClass วันนี้ค่ะมีอาหารที่ตอนเด็กๆชอบทานมากเลยเวลาไปร้านอาหารญี่ปุ่นก็คือยากิโซบะค่ะ เป็นอาหารญี่ปุ่นที่เรียกว่าเด็กๆน่าจะชอบทานเนอะซึ่งสามารถซื้อเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะมีทุกอย่างสำเร็จมาให้ในห่อก็ได้หรือเราจะทำเองก็ได้เช่นกันข้อดีของการทำเองก็คือมันไม่มีสารใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เราก็จะควบคุมความเค็มความหวานได้นะคะ Worcester sauce อันนี้เป็นของญี่ปุ่นแต่ถ้าของฝรั่งเขาก็จะมีเหมือนกันค่ะซึ่งอันนั้นส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเนื้อที่เขาเรียกว่าเป็น booster ให้กับแบบสเต็กหรืออะไรอย่างนี้ เส้นยากิโซบะเวลาที่เราซื้อมาค่ะเส้นมันจะติดติดกันเดี๋ยวเราก็จะเอาลวกในน้ำร้อนนิดนึงก่อนที่จะลงไปผัดเนาะ ถ้าใครมีเนื้อสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อกุ้งหรือว่าเนื้อวัวนะคะสามารถใช้ได้หมดเราก็จะใช้ the best of all คือเบคอน คลุกเบคอนให้มันสุกดีกรอบดีแล้วเราก็จะน้ำมันออก ก็ จะเริ่มเห็นว่ามันเป็นสีสวยขึ้นมานะคะทีนี้ถ้าใครอยากจะทอดเบคอนให้มันสวยงามอะเนาะก็ต้องคอยเอาน้ำมันออกนี่แหละ นะคะวันนี้จะใช้น้ำมันคาโนล่าผสม น้ำมันทานตะวันค่ะเพราะว่ามีกรดโอเมก้า369นะช่วยการทำงานของระบบประสาทแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจด้วยค่ะนี่ไงเหมาะมากสำหรับการทอดนะคะก็ใช้ไม่ต้องเยอะมาก เส้นเราก็ใส่ลงไปในน้ำร้อน ใส่น้ำไปสักนิดนึง เรียบร้อยค่ะยากิโซบะ โฮมเมดอย่างกับแม่บ้านญี่ปุ่นพูดเลย เรียบร้อยค่ะ โฮมเมดยากิโซบะค่ะ คุณผู้ชมคะหลายครั้งนะคะ